ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุละจีวรานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ปิยธนานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย พร้อมทั้งญาติทั้งหลาย บรรพบุรุษผู้ล่วงลับแล้วทั้งหลาย ขอจงมารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ในการถวายผ้าป่านี้ ท่านใดมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านใดมีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ ใช่
สุขังโส อาทิตสติอายุทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโทที ยุยสวาโห นุภาเว โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว
เชิญจ้าเชิญจ้า เข้าแถวตรงนู้นนะจ๊ะต่อแถวอย่าแซงคิวไปทางนู้นนะจ๊ะต่อแถวกันหน่อยร้อนนิดนึงวนๆก็ได้อย่าเพิ่งมาแซงเอาเป็นลำดับให้แม่ชีก่อนให้แม่ชีก่อน สาธุสาธุ สวัสดีปีใหม่ไทยให้ทุกท่านจงใจให้สมอารมณ์ปองทรัพย์เนืองนองไหลมาดั่งวารีขอให้ทุกท่านปลอดภัยไร้โรคมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสิทธิ์มียศมีศักดิ์สุขโข สุขีตลอดปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ตลอดไปนะจ๊ะการขอที่มีความสุขนะเป็นวันสุดท้ายของอำเภอบางใหญ่ส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระยี่สิบเก้ารูปสองสามสามเณรนะจ๊ะ วันสุดท้ายของอำเภอบางใหญ่ในการสรงน้ำพระ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวไปชมดนตรีฉลองสงกรานต์วันปีใหม่ไทยวัดพิกุลเงินนะจ๊ะสาธุอย่าลืมสรงน้ำพระสรงน้ำพระจำวันเกิดหน้าอุโบสถด้วยอาจารย์นี่ข้างข้างหน้าพระ สงฆ์นี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะเป็นหลวงพ่อโสธร